ความคืบหน้าล่าสุดคดีน้องชมพู่ หมอโอพูดถึงแม่น้องชมพู่ หลังก่อนหน้าบอกชื่อคนฆ่าน้องชมพู่ไปแล้ว จากกรณีมีเฟซบุ๊กชื่อหมอโอ มือปราบสัมภเวสีได้ออกมาไลฟ์สด กรณีคดีน้องชมพู่ และเผยชื่อคนร้ายที่ทำน้องชมพู่ ทำเอาอึ้งกันทั้งโซเชียล เพราะเจ้าตัวบอกว่าทักแชทไปหาเพจข่าวดังแล้ว พร้อมบอกที่ซ่อนหลักฐานไปกับเพจ และตำรวจไปหมดแล้ว จะไม่ยอมบอกใครนอกจากตำรวจ สำหรับท่านใดที่อยากฟังก็ฟังกันในคลิปได้เลย เนื่องจากในคลิปดังกล่าว มีการเอ่ยชื่อถึงคนร้าย ที่ทำน้องชมพู่ จึงล่อแหลมที่จะนำมาเขียนเป็นตัวหนังสือได้ และอีกคลิปหนึ่งที่น่าสนใจก็คือหมอโอยังบอกอีกว่า ตอนนี้น้องชมพู่ยังไม่ไปไหน สิงอยู่ในตัวคุณแม่ ทำเอาคนฟังขนลุกขนพองกันเป็นอย่างมาก หากใครอยากฟังจากหมอโอ สามารถรับชมได้ตั้งแต่นาทีที่ ยี่สิบสามจุดหนึ่งสาม เป็นต้นไป บางอย่างเราไม่สามารถเขียนออกมาได้ อยากให้ฟังกันจากคลิปมากกว่าค่ะ ด่วนผล ดี เอ็น เอ ของน้องชมพู่ สำหรับหลักฐานที่ตำรวจเก็บได้นั้นมีรายละเอียดดังต่อไปนี้ เส้นขนตกบนศพ รอยนิ้วมือรถของเล่น รอยนิ้วมือถุงขนมที่ตกอยู่บนเขา รอยนิ้วมือแหวน รอยนิ้วมือกล่องนมต่างๆ พันตำรวจเอกสุรโชคเจษฎาเดช ฉายาสารวัตรแรมโบ้ อดีตผู้กำกับการสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดอำนาจเจริญ และอดีตสารวัตรกองปราบนครบาลมองว่าอาจจะไม่เจอ ดี เอ็น เอ ของคนร้าย จึงมาขอกล้องหน้ารถของ นายเสริม เพราะว่ากล้องหน้ารถหรือกล้องวงจรปิดเป็นพยานวัตถุที่สำคัญส่วนหนึ่งจะเห็นภาพคนร้าย คิดว่าตำรวจคงไม่มี ดี เอ็น เอ ของคนร้าย จึงไปเอาหลักฐานกล้องหน้ารถบ้านน้าเสริม เนื่องจากบ้านติดกันน้าเสริมเป็นคนสำคัญของคดีที่ให้ข้อมูลสำคัญได้ ควรจะไปตรวจกล้องหน้ารถตั้งแต่วันเกิดเหตุแล้ว ขณะที่ผู้ช่วย ศาสตราจารย์พันตำรวจโทดอกเตอร์กฤษณะพงษ์ภูตระกูล ประธาน กรรมการสถาบันอาชญาวิทยา และการบริหารงานยุติธรรมวิทยาลัยรัฐกิจ มหาวิทยาลัยรังสิต มองว่า อะไรที่สามารถเป็นหลักฐานสืบไปถึงตัวคนร้ายได้ ตำรวจก็น่าจะนำมาพิจารณาทั้งหมด หากกู้ไฟล์ภาพได้ ก็จะมีประโยชน์อย่างมาก เพราะบริเวณนั้นไม่มีกล้องวงจรปิด แต่หากกู้ไฟล์ภาพไม่ได้ ตำรวจก็จะไปหาเบาะแสในส่วนอื่นๆ เช่นเดียวกับนายแพทย์ศักดิ์สิทธิ์บุญยลักษณ์หัวหน้ากลุ่มงานนิติเวชโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์มองว่าหลังจากที่ขึ้นไปเก็บหลักฐานบนเขาตนยืนยันได้ว่ามากถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เด็กอายุเท่านั้นไม่สามารถเดินขึ้นไป บนภูเหล็กไฟได้อย่างแน่นอน ส่วนประเด็นที่บอกว่าถึงเวลาแล้วหรือยังที่จะพักคดี ผู้ช่วยศาสตราจารย์พันตำรวจโทดอกเตอร์กฤษณพงศ์ภูตระกูลประธาน กรรมการสถาบันอาชญาวิทยา และการบริหารงานยุติธรรม วิทยาลัยรัฐกิจ มหาวิทยาลัยรังสิตมองว่า แต่ละคดีมีความยากง่ายต่างกันบางคน คดีคนร้ายไม่ทิ้งร่องรอยไว้เลยอย่างเช่น ในต่างประเทศคดีของ เอฟ บี ไอ ก็เคยมี โดยเจ้าหน้าที่จะเรียกคดีแบบนี้ว่า Cold Case แต่ไม่ได้หยุดสืบสวนเพราะอนาคตอาจจะมีเทคโนโลยีมาพิสูจน์ได้ว่า คนร้ายเป็นใคร ถ้า ดี เอ็น เอ หรือหลักฐานยังไม่ชัด ก็ยังไม่ออกหมายจับ อาจจะผ่านไป สามถึงห้า ปีทั้งนี้ในบ้านเรา สำนวนคดีจะเก็บตามแฟ้มบุคคลหากตำรวจ นายนั้นย้ายไปสังกัดที่อื่น คนที่มารับทำงานต่อก็จะต่อยาก แต่ถ้าจัดเก็บเป็นระบบการทำงานก็จะง่ายมากขึ้น พันตำรวจเอกสุรโชคมีความเห็นว่าคดีนี้คนร้ายทำงานเป็นทีม แล้วมีเวลาเตรียมการมากเพราะทำงานคนเดียวทำไม่ได้ อีกทั้งตนมองว่าไม่ควรจะพักคดี วิธีการคือควรมาเริ่มต้นใหม่ ควรที่จะขอพนักงานสอบสวน ฝีมือดีจากกองปราบปรามและควรตั้งเงินรางวัลให้สูงเข้าไว้ มีการจัดฉากเชื่อแบกเด็กขึ้นเขาทำคนเดียวไม่ได้ คนในครอบครัวรู้เรื่องนี้ดี งานเข้าแล้ว โซเชียลเอาจริง ขอหมายศาลตรวจสัญญาณโทรศัพท์สาวิตรี งานนี้ต้องติดตามกันอย่างใกล้ชิดว่าโทรศัพท์ของทางฝั่งพ่อแม่ของน้องชมพู่ที่มีการเปลี่ยนเครื่องใหม่วันเจอน้อง เครื่องเก่าอยู่ที่ไหน โดยทางแม่ชมพู่ไม่ได้พูดว่าอยู่ที่ใด แต่ทางผู้เชี่ยวชาญนั้นได้สันนิษฐานว่าแม่ชมพู่จะเก็บไว้ที่ที่หนึ่ง หรือนำไปขายร้านแล้ว เพราะหากเจอก็จะพบหลักฐานอีกหลายอย่าง และอาจจะสามารถปิดคดีนี้ได้เช่นกัน จากกรณีประเด็นดังกล่าวโซเชียลต่างก็ได้ตั้งข้อสงสัยว่าทำไม แม่ชมพู่ไม่ยอมแสดงหลักฐานสำคัญขนาดนี้ หากบริสุทธิ์ใจจริงก็ควรจะเอาออกมาโชว์ไม่ใช่ ปล่อยให้ทุกคนคาใจและตั้งเป็นข้อสงสัยแบบนี้ โดยล่าสุดได้มีโซเชียลได้โพสต์ข้อความพร้อมกับระบุว่า อยากเรียกร้องให้ตำรวจที่สืบคดีนี้ช่วยสืบค้นหาโทรศัพท์เครื่องเก่าอยู่ที่ไหนหรือถูกทำลายไปแล้ว ถ้าถูกขายไปขายให้กับใครและให้เช็คการโทรเข้าโทรออกและตรวจเช็คซิมเก่าอย่างถี่ถ้วนด้วยในช่วงวันที่น้องหายจนถึงวันเจอน้องขอหมายศาลเพื่อติดต่อทางเครือข่ายนั้นๆและดูดเสียงการพูดคุยทุกๆสายออกมาอาจจะมีคำตอบว่าคดีนี้จะจบลงอย่างไร ผมสงสัยว่าคดีนี้มีอิทธิพลมืดบังตาตำรวจอยู่ คดีจะได้จบ หนึ่งร้อยสี่ วันไปแล้ว ล่าสุดคดีชมพู่เจอทางตันไม่พบ ดี เอ็น เอ คนร้าย แม่ลุงจี้ตำรวจเคลียร์คำครหา เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม กรณีเพจอย่าหาทำ โพสต์เรื่องราวถึงตำรวจที่มีชื่ออักษรย่อยอยักษ์ว่าให้ข้อมูลทางคดีกับน้าเสริมล่าสุดทีมข่าวอมรินทร์ได้ลงพื้นที่สภ.กกตูม อำเภอดงหลวง จังหวัดมุกดาหาร ซึ่งพบว่ามีตำรวจที่ประจำการอยู่ในสภ.จำนวน สามสิบเจ็ด คน โดยทีมข่าวสังเกตป้ายทำเนียบตำรวจของสภ.กกตูม อำเภอดงหลวง จังหวัดมุกดาหารพบว่าไม่มีใครที่มีชื่ออักษรยอยักษ์เลย ตำรวจยืนยันว่าที่โรงพักแห่งนี้ไม่มีใครที่มีชื่อจริงและชื่อเล่นอักษรย่อยอยักษ์ ส่วนตำรวจชุดทำงานคดีน้องชมพู่นั้นไม่สามารถเปิดเผยชื่อได้ ด้านนางสาวิตรีวงศรีชาแม่ของน้องชมพู่กล่าวว่าไม่รู้ว่าตำรวจอักษรย่อยอยักษ์คือใคร และก็ไม่รู้คนที่น้าเสริมไปสนิทด้วยเป็นใคร ทีมข่าวได้จำลองเดินผ่านกล้องหน้ารถของน้าเสริมโดยให้น้าเสริมจอดรถไว้ที่ลานจอดและสตาร์ทรถเอาไว้ ซึ่งทีมข่าวได้ทดลองเดินเส้นทางของคนร้ายเดินผ่านหน้ารถโดยที่ไม่ตากผ้าไว้ที่ราว ซึ่งกล้องหน้ารถก็สามารถบันทึกและเห็นคนที่เดินผ่านได้อย่างชัดเจน ต่อมาทีมข่าวได้นำผ้ามาตากไว้ที่ราวและเดินผ่านอีกครั้งก็พบว่ากล้องก็จะสามารถบันทึกและเห็นการเดินผ่านได้ หลังจากนั้นทีมข่าวได้จำลองเดินบนถนนในซอยบ้านของน้องชมพู่ พบว่ากล้องหลังสามารถบันทึกและเห็นทีมข่าวได้เพียงเล็กน้อย เนื่องจากตรงกับท้ายรถนั้นมีพุ่มไม้บังอยู่ ซึ่งน้าต่ายก็ให้ข้อมูลในช่วงที่น้องชมพู่หายไป พุ่มไม้ก็มีความสูงประมาณหนึ่งเมตร ซึ่งเท่ากับในตอนนี้ อย่างไรก็ตามกล้องหน้ารถและหลังรถจะทำงานก็ต่อเมื่อติดเครื่องยนต์ไว้เท่านั้นซึ่งในวันเกิดเหตุ เครื่องยนต์รถไม่ได้ทำงานในช่วงที่น้องชมพู่หายไป นอกจากนี้กล้องหลังรถไม่สามารถจับภาพ ได้ถึงจุดที่น้องชมพู่หายไป หากคนร้ายเดินมาจากฝั่งสวนมันสำปะหลังของยายจำลอง กล้องก็ไม่สามารถบันทึกหรือจับภาพเอาไว้ได้เลย โดยในขณะที่โลกออนไลน์มีการตั้งข้อสังเกตจากคุณอัจฉริยะ เรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลืออาชญากรรม ได้ไลฟ์สดผ่านเพจ เฟซบุ๊ก ชมรมช่วยเหลืออาชญากรรมบอกว่าคดีน้องชมพู่ตำรวจใกล้จะปิดคดีแล้ว เพราะศพมีดีเอ็นเอเด็กเพียงผู้คนเดียว ตนกล้าเอาหัวล้านเป็นประกันได้ สำหรับหลักฐานที่ตำรวจเก็บได้นั้นมีรายละเอียดดังต่อไปนี้ เส้นขนตกบนศพ รอยนิ้วมือรถของเล่น รอยนิ้วมือถุงขนมที่ตกอยู่บนเขา รอยนิ้วมือแหวน รอยนิ้วมือกล่องนมต่างๆ โดยพันตำรวจเอกสุรโชค เจษฎาเดช ฉายาสารวัตรแลมโบ้ อดีตผู้กำกับการสืบสวนตำรวจภูธร จังหวัดอำนาจเจริญและอดีตสารวัตรกองปราบนครบาล มองว่าอาจจะไม่เจอดีเอ็นเอของคนร้าย จึงมาขอกล้องหน้ารถของน้าเสริม เพราะว่ากล้องหน้ารถหรือกล้องวงจรปิดเป็นพยานวัตถุที่สำคัญส่วนหนึ่ง จะเห็นภาพคนร้าย คิดว่าตำรวจคงไม่มีดีเอ็นเอของคนร้าย จึงไปเอาหลักฐานกล้องหน้ารถ บ้านน้าเสริมเนื่องจากบ้านติดกัน น้าเสริมเป็นคนสำคัญของคดีนี้ที่ให้ข้อมูลสำคัญได้ ควรจะไปตรวจกล้องหน้ารถตั้งแต่วันเกิดเหตุแล้ว พันตำรวจเอกสุรโชคมีความเห็นอีกว่าคดีนี้คนร้ายทำงานเป็นทีมแล้วมีเวลาเตรียมการมาก เพราะทำงานคนเดียวทำไม่ได้ อีกทั้งตนมองว่าไม่ควรพักคดี วิธีการคือควรมาเริ่มต้นใหม่ ควรที่จะขอพนักงานสอบสวนฝีมือดีจากกองปราบปรามและควรตั้งเงินรางวัลให้สูงเข้าไว้ มีการจัดฉาก เชื่อ แบกเด็กขึ้นเขาทำคนเดียวไม่ได้ คนในครอบครัวรู้เรื่องนี้ดี โดยล่าสุดนายชัยพลวิภาลุงของชมพู่กล่าวว่า เรื่องนี้ตนก็ไม่รู้กฎหมายว่าคดีต้องใช้เวลาการสอบสวนสืบสวนเท่าไหร่ ตนก็มีหวังว่าอยากให้คดีคลี่คลายเพื่อได้กลับไปทำมาหากิน ตอนนี้ก็รู้สึกอึดอัดจากคนที่ทำงานได้ แต่ตอนนี้ไม่สามารถจะออกไปได้ ส่วนจะพักคดีหรือไม่ ขอให้ดูที่หลักฐาน หากมีหลักฐานที่เชื่อมโยงได้ ก็อยากให้ทำคดีต่อ หากคนจะชี้เรื่องพัก ไม่พักคดี ขอให้เป็นที่เจ้าหน้าที่ตำรวจ จะเป็นคนดังที่ไหนตนคิดว่าเขาไม่ใช่เจ้าของคดี ไม่ใช่เจ้าของเรื่อง อีกทั้งหากจะพักคดี ตนขอให้เคลียร์ ตนและครอบครัวเคยถูกแม่ชมพู่พาดพิง หากจะแขวนจะพักจะปิดคดีให้เคลียร์ด้วย เมื่อสรุปความคิดเห็นเกี่ยวกับการพักคดีนางสาวิตรีบอกว่าไม่อยากให้พักคดีเช่นเดียวกับลุงพลบอกว่าไม่อยากให้พักคดี